pimpim จะถอดไพ่ สามใบแล้วก็ไพ่ใต้สำรับนะคะ ให้พี่ไพ่เนี่ย สร้างคอนเทนต์ให้พวกเราอ่าน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าวันนี้พี่ไพ่จะ ให้ pimpim เนี่ยอ่านคอนเทนต์อะไรเนาะ พี่ไพ่เราเนี่ยมีโปรเจกต์เยอะค่ะ ไอเดียเยอะร้อยแปด <laughs> แต่ละวัน pimpim ก็พยายามศึกษานะคะ pimpim อยู่ในช่วงของการเรียนรู้เนาะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะตรงนี้นะคะนะเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะอืมให้พี่ไพ่สอน ไพ่สามใบแล้วก็ ไพ่ใต้สำรับนะคะ ในการสร้างคอนเทนต์นะคะนะ อ่าฮะมา ใบแรกเปิดขึ้นมาแล้ว เอ่อ จะเป็นในเรื่องของความรักไหมวันนี้เออ The Lover นะคะ หรือว่าทางเลือกไหม อาจจะได้อ่าน คอนเทนต์ความรักนะคะ อยากออกมาเนาะไปเนี่ยอ่ะ อืม Justice นะคะ การตัดสินบางอย่าง ในเรื่องของความรักไหม ขออีกใบนะคะ โอเค อีกใบหนึ่งนะคะ แล้วก็ The Star โอเค แล้วก็ไพ่ใต้สำรับ Judgment พิมพ์ขอปิดไว้หน่อยนะคะนะ เขาเป็นภาพ อาร์ตสักหน่อยนะคะ คอนเทนต์ในวันนี้ พี่ไพ่ อืม The Lover Justice Star แล้วก็ Judgment นะคะ The Lover เนี่ยพี่พิมพ์ คิดว่าน่าจะเป็นทางเลือกนะคะ เส้นทางทางเลือก การตัดสินใจ การ ชัดเจนเป่าประกาศ กับเส้นทางของตัวเองอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวคอนเทนต์ในวันนี้นะคะ ถึงเวลาชัดเจนกับเส้นทาง ที่นำคุณไปสู่ แสงสว่าง ถึงเวลา ถึงจุดถึงเวลา ชัดเจนกับทางเลือกที่นำคุณไปสู่แสงสว่าง อะไรประมาณนั้นนะคะนะ โอเคตามนี้เนาะเวลาเลือกเส้นทางของตัวเองที่จะทำให้ ชีวิตของตัวเองเนี่ยไปสู่แสงสว่าง เสียงนกร้องนะคะ พี่พิมพ์เลี้ยงนกเอาไว้ เขาก็จะพยายามจะคุยกับพี่พิมพ์อยู่นั่นแหละ <laughs> เวลาพี่พิมพ์อัดคลิปนะคะ ต้องขออภัยด้วยเนาะโอเค ทีนี้เรามาดูตัวตนของเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาดู วิดีโอนี้นะคะ ถึงเวลา ตัดสินใจกับเส้นทางชัดเจนกับเส้นทางของคุณที่เป็นเส้นทางของคุณจริงๆอ่ะที่จะนำคุณไปสู่แสงสว่างนะคะในชีวิตของคุณนะคะ คือไม่ใช่แบบลองผิดลองถูกละเออมันเป็นถึงเวลาที่คุณจะต้องตัดสินใจจริงๆเลยประมาณเนี้ยอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะแบบลองผิดลองถูกลองดูซิอะไรประมาณเนี้ยเออแต่ตอนนี้คุณถึงเวลาละเส้นทางของคุณจริงๆนะคะก่อนอื่นขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาเทวดาคุ้มครองเพื่อนๆอะไรประมาณนี้นะคะที่นำพาพลังงานดีๆเข้ามาดูคลิปนี้นะคะขอให้ได้รับประโยชน์อันสูงสุดนะคะเป็นคลิป random เนาะเป็นพลังงานรวมนะคะเออถ้าข้อความไหนถ้ารู้สึกว่ามันไม่ใช่ของเราเนาะรู้สึกมันไม่อินรู้สึกมันหนักๆมีแรงต่อต้านก็วางเขาไว้ตรงนี้นะคะอย่านำกลับไปเป็นภาระทางสังคมเอ้ย <laughs> ขอโทษค่ะภาระทางอารมณ์ <laughs> ภาระทางอารมณ์อะไรประมาณนั้นนะคะวางเขาไว้ตรงนี้เนาะเพราะว่าเป็นการเอ่อเอ่อเป็นภาพรวมโอเคสองใบนะคะนะคะอัศวินถือไม้แล้วก็สิบไม้โอเคเนาะเดี๋ยว pimpim ขอเออไพ่ออกมาตลอดโอเคแล้วก็ไพ่ถ้วยนะโอเคอืม The Chariot นะคะอัศวินถือไม้สิบไม้เก้าถ้วยเด็กถือดาบแล้วก็ The Chariot นะคะนะอันนี้คือตัวตนของเพื่อนเนาะแล้วก็เด็กถือเหรียญนะคะตัวตนของเพื่อนนะคะตัวตนของเพื่อนนะคะนะอัศวินถือไม้สิบไม้เก้าถ้วยเด็กถือดาบ Chariot แล้วก็ใต้สำรับเป็นเด็กถือเหรียญนะคะนะตัวตนเป็นอัศวินถือไม้เนี่ยคือเป็นคนที่แล้วก็มีเอ่อสิบไม้ขึ้นมาเนาะเป็นคนที่แบบคือชอบทำงานอะมี passion กับงานมากชอบทำงานมากแล้วก็มีสิบเอ้ยมีเก้าถ้วยเนาะคือแบบพึงพอใจมากที่ได้ทำงานอะไรประมาณเนี้ยนะคะเขาจ้างหนึ่งพันทำไปสิบหมื่นอะไรประมาณเนี้ยเออทำไปแบบแสนอะไรประมาณเนี้ยเออคือชอบอะนะคะมีความพึงพอใจมากเพื่อนให้ทำอะไรก็คือทำหมดอะไรประมาณเนี้ยเออไม่ปฏิเสธลุยไว้ก่อนทำไว้ก่อนมี passion กับงานความปรารถนาอันแรงกล้าอะไรประมาณนี้เนาะเออนะมีไฟมีไฟแรงว่างั้นเถอะอัศวินถือไม้นะไฟแรงนะคะนะจะไปในเรื่องของ take action นะคะการลงมือทำอะไรประมาณนั้นนะคะเนาะเป็นชาวธาตุไฟเนาะเมษสิงห์ธนูนะคะนะ ทีนี้พอมาถึงจุดหนึ่งอะเออเหมือนคุณจะเริ่มคิดละ นะว่าไอ้สิ่งที่เราแบบ ลงแรงลงลงลงแรงไปเนี่ยเออมันมันคุ้มไหมอะไรประมาณเนี้ยเออเหมือนเหมือนจะเริ่มมาเอ่อคิด เริ่มคิดเริ่มแบบอืมแต่ก็ยังไม่กล้าฟันธงอะไรประมาณเนี้ยนึกออกไหมคะเด็กถือดาบเนี่ยเขาก็จะแบบ เอื้อเอ่อเขาเรียกว่าอะไรถือถือเอาไว้ยังไม่ได้ฟาดฟันยังไม่ได้แบบตัดสินใจอะไรอะไรประมาณเนี้ยนะคะนะ เริ่มคิดเริ่มแบบ ไตร่ตรองนะคะเออเรามุทะลุไปไหมมันคุ้มค่าไหมผลตอบแทนที่ได้รับคือ pimpim มองเด็กถือเหรียญเนี่ยไพ่ใต้สำรับเนี่ยมันเหมือนแบบว่า เขามองเหรียญน่ะอาจจะกำลังคิดว่ามัน มันน้อยไปไหมมันไม่ได้คุ้มกับ นะสิบไม้กับ เด็กถือเหรียญอะไรประมาณนี้มันเหมือนแบบ มันแค่เป็นการเริ่มต้นของค่าตอบแทนอะไรประมาณนี้เหมือนเราทำไปเยอะแต่ค่าตอบแทนมันก็แบบ มันก็แบบไม่ได้แบบ เออได้ตามที่เราแบบ ทำไปอะไรประมาณเนี้ยอือฮึ นะคะแล้วก็มี Chariot นะคะ Chariot เขาจะเหมือนแบบ อะไรก็แล้วแต่ขอให้ฉันได้แบบ เคลื่อนไว้ก่อนทำไว้ก่อนอะไรประมาณเนี้ยนะคะเป็นชาวกรกฎได้นะคะนะหรืออาจจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับการเคลื่อนที่นะคะเกี่ยวกับรถยนต์ก็ได้เกี่ยวกับการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวอะไรก็ได้นะคะนะ การขับเคลื่อนอะไรประมาณเนี้ย นั่นแหละนะคะ ชอบในการทำงานรักในการทำงานมีความพึงพอใจที่จะทำงานถึงค่าตอบแทนจะ อาจจะน้อยไปหน่อยแต่ก็เหมือนแบบมีความสุขแต่ก็เริ่มคิดเริ่มแบบ ไตร่ตรองอะไรประมาณเนี้ยว่า เออมันใช่ไหมทำไมเราเหนื่อยจังเลยอะไรประมาณเนี้ยเออนะคะนะ โอเคเนาะ ถ้าเป็นพลังงานของเพื่อนก็ไปต่อนะถ้าตรงไงก็ไปต่อถ้าไม่ตรงก็ฟังเพลินๆไปนะคะอย่า จริงจังมากนะคะเป็น พลังงาน โดยรวมเนาะพลังงานส่วนรวมเป็น random นะคะนะโอเค ทีนี้เราไปดูกันต่อ เดี๋ยว pimpim เอาไว้ตรงนี้ก่อนเด็กถือเหรียญนะคะพลังงานของเพื่อนๆเนาะ ขออนุญาตซับ ไพ่อีกรอบหนึ่งนะคะเรามาดูกันนะคะ ถึงเวลา ในการเลือก การตัดสินใจเส้นทางของตัวเองโอเค ออกมานะอืม อืม ถึงเวลาที่เพื่อนๆจะ เลือกเส้นทาง ชัดเจนกับเส้นทางที่จะต้องเลือกอ่ะมันมีอยู่ คือมันต้องเลือกเนาะมันมันมีอยู่สองทางอ่ะ จะไปต่อหรือพอแค่นี้อะไรประมาณนั้นอ่ะอืมแต่เป็นเวลแต่เป็นเอ่อเส้นทางแต่เป็นการเลือกนะคะแต่เป็นการเลือกที่ทำให้คุณน่ะที่ทำให้เพื่อนๆน่ะเจอแสงสว่างของตัวเองอ่ะ นะคะ ที่แบบ เป็นเส้นทางของตัวเองจริงอะ อือฮึ ไม้ อืม ห้าเหรียญ อืม The Moon อืม แล้วก็ The Fool พี่พิมพ์เห็นถึงพลังงานของความอิสระเพื่อนๆ แล้วก็โอเคเข้าใจละอืม อันนี้ไพ่ใต้สำรับเดี๋ยวพี่พิมพ์ไว้ตรงนี้นะคะ นะคะโอเค อือฮึโอเค คอนเทนต์เนาะถึงเวลาที่เพื่อนๆต้องเลือกต้องตัดสินใจทางที่ใช่ของเพื่อนๆแล้วล่ะอะไรประมาณเนี้ย อืม เส้นทางที่ทำที่จะทำให้เพื่อนๆเนี่ย เอ่อเจอ เจอแสงสว่าง เจอทางที่ใช่อะไรประมาณนั้นนะคะนะ เจ็ดดาบนะคะ อืม เป็นอะไรที่แบบตุกติก <laughs> ตุกติก ไม่ตรงไปตรงมาอะไรประมาณเนี้ย เออ นึกออกไหมคะ นะ อะไรที่แบบ อืม คือเขาเหมือนเขาไปขโมยดาบมาเนาะ ไปขโมยดาบ เป็นอะไรที่ตรงไป เออ ไม่ตรงไปตรงมานะคะ อืม มี อ่า ลูกล่อลูกชน มีแบบ พี่พิมพ์มองว่าในสถานการณ์ ที่ทำงาน เนาะ พี่พิมพ์คิดว่านะ สี่ไม้เนี่ยมันเป็น เอ่อ องค์กรเป็นอะไรก็ได้ เป็นบ้านเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เนาะ ในสถานที่ทำงานเนี่ยเหมือน เอ่อ เพื่อนๆมีความรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรแบบ แบบค่อนข้างจะตรงไปตรงมา โดยเฉพาะเรื่องของ เอ่อ ค่าตอบแทนไหม เออ เนี่ย ทำหมื่นค่าตอบแทนได้พันอะไรประมาณเนี้ย นะ พี่พิมพ์คิดว่า อ่า นะ ในองค์กรอะไรประมาณเนี้ย มัน แต่คุณแบบเหมือนทำงานด้วยใจอะ เออ ใจใหญ่อะไรประมาณนี้ ทำงานด้วยอารมณ์ ทำงานด้วย passion ให้แบบเต็ม นะคะ ให้แบบ เต็มที่อะ ทำงานได้เต็มที่อะ อือฮึ คุณก็รู้สึกแบบ รู้สึกแบบเบื่อเบื่อแล้ว รู้สึกแบบ จะไปต่อหรือพอแค่นี้อะไรประมาณเนี้ย ความรู้สึกของคุณอะนะคะ อือฮึ มันความรู้สึกแบบเหมือนไม่ชัดเจนละ อืม อยาก แต่เพื่อนๆก็ยังแบบเหมือนกลัวเนาะ กลัวในการตัดสินใจอยู่ แต่มันจะมีโอกาสนะ คือโอกาสคือเขามี The Fool อะ คือถ้าคุณหลุดจากตรงนี้นะคะ หลุดจากตรงนี้เนี่ย คุณจะเป็นอิสระ คือไม่ใช่หลุดออกจาก เอ่อ หลุดออกจากไอ้ที่ทำงานนะ คือคุณต้อง คุณต้องเก็ตด้วยตนเองก่อนนะคะว่า เอ่อ บางที เอ่อ คุณอาจจะต้องใช้แบบเหมือนแบบ คือด้วยความที่คุณน่ะทำงาน ทำงานแบบ เขาเอา เอาอะไรมาให้คุณรับหมด ทำหมดเลยประมาณเนี้ย นึกออกไหมคะ คุณอาจจะ ใช้ความคิดบ้าง เหมือนรอบคอบเกี่ยวกับงาน เหมือนแบบวางขอบเขตให้กับตัวเองบ้างในการทำงานน่ะ อะไรประมาณเนี้ย เออ นะ อืม คือสร้างขอบเขตให้กับตัวเองบ้างในการทำงาน อะไรประมาณเนี้ย นะคะ นะ pimpim มองเห็นพลังงานของความอิสระนะคะ แต่คุณมองไม่เห็นอะไรบางอย่างไหม มันมี The Moon เนาะ มี The Moon ลองพินิจพิจารณาให้ เอ่อ ถ้วนถี่ขึ้นอะไรประมาณเนี้ย pimpim คิดว่า คือส่วนใหญ่แล้วคนทำงานเนาะ คนทำงานเก่งๆ แบบ แบบคนที่ชอบ take action น่ะ อืม ธาตุไฟเนี่ยเขาจะชอบ take action เขาจะไม่มานั่งคิด นั่งพิจารณา นั่งวางแผน นั่งอะไรประมาณเนี้ย ด้วยความเขาเป็นคนแบบเนี้ย อืม บางทีเขาอาจจะลืมคิดอะไรบางอย่างไปอะไรประมาณเนี้ย คุณอาจจะมาตระหนักถึงตรงนี้บ้าง pimpim คิดว่านะ อือฮึ เนี่ย แล้วคุณจะเป็น The Fool คุณจะเป็น The Fool คือแสงสว่างมีความสนุก อืม อย่างคุณชอบเป็นคนชอบทำงานอย่างเงี้ยนะ คุณสนุกกับการทำงาน อืม คุณก็อาจจะสนุกกับการทำงาน แต่คุณอาจจะมาพิจารณาซิว่าค่าตอบแทนเนี่ย มันสมเหตุสมผลไหมอะไรประมาณเนี้ยนะคะ แล้วก็สี่ถ้วยเนี่ย เออ แต่ก็เดี๋ยวก่อนสี่ถ้วยเนี่ย มีคนยื่น ยื่นอะไรบางอย่างให้คุณอยู่นะคะ แต่ว่าคุณเหมือนจะยัง อืม ยังแบบ ยังแบบพิจารณาอยู่เนาะ ยังไม่ตัดสินใจ ยังพิจารณาอยู่ ยังแบบมองอยู่เอาหรือไม่เอาอะไรประมาณเนี้ยนะคะ เดี๋ยว pimpim ขอขยาย โอเค เป็นกลุ่มเพื่อน อือฮึ อาจจะ โอเค คุณอาจจะ คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบทำงานคนเดียวไหม มีอะไรฉันรับหมดเลยประมาณเนี้ย ไหม ไม่อยากขอความช่วยเหลือกับใครเลยประมาณเนี้ย ลองทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีม ดีไหม เออ นะ ลองทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีม นะ อย่ารับหมด อย่ารับทำหมดอะไรประมาณเนี้ย pimpim คิดว่านะ เนี่ย ก็จะเป็นราชินีถือเหรียญ อืม คุณก็จะได้แบบ คือมันก็จะได้ค่าตอบค่าตอบแทนที่แบบพึงพอใจอะนึกออกไหมคะ คือแบบจะไม่รู้สึกว่า คือเอ่อค่าตอบแทนเนี่ย pimpim ไม่ได้หมายความว่ามันน้อยนะ แต่ว่าบางทีคุณอาจจะทำงานเยอะนึกออกไหมคะ แล้วพอมาวันหนึ่งเนี่ยคุณจะรู้สึกว่า เออมันมันไม่คุ้มอะไรประมาณเนี้ยเออคุณอาจจะลองทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีม เอากลุ่มเอาทีมเข้ามาช่วยอะไรประมาณเนี้ย เนี่ย เด็กถือดาบแล้วก็ประกบด้วยตรงนี้คือ The Moon เนาะความคิดใช้เหตุและผลเนี่ยยังไม่เพียงพอคือแบบมันคลุมเครืออะไรประมาณนั้นนึกออกไหมคะเพราะว่าคุณนะเป็นคนชอบ take action มากกว่าที่จะวางแผนนู่นนี่นั่นอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ก็ลองลองดูเนาะลองดึงกลุ่มดึงเพื่อนเข้ามาทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมอะไรประมาณนี้มันอาจจะเบาบางภาระเราได้บ้างอะไรประมาณเนี้ยไม่ใช่ว่าจะอะไรมาก็ฉันก็ทำหมดรับหมดอะไรประมาณเนี้ยนะคะ อือฮึ